พรรคประชาธิปัตย์กำลังเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ภายหลังการประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคของนายเฉลิมชัยศรีอ่อน เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2568 ท่ามกลางข้อสงสัยมากมาย ซึ่งส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องออกจากรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน ประกอบกับนายเฉลิมชัยเองก็ไม่ได้เป็นสสด้วย การลาออกจึงเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในเวลานี้ เพื่อให้พรรคเกิดความเปลี่ยนแปลง ทันทีที่นายเฉลิมชัยลาออก ได้ปรากฏเสียงสนับสนุนให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้ง เพื่อปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมามีที่ยืนในทางการเมืองอีกครั้ง หลังจากในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี 2566 พรรคประชาธิปัตย์ประสบกับความล้มเหลวอย่างชัดเจน จนนำมาสู่ภาวะการไหลของคนประชาธิปัตย์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน จะว่าไปแล้ว สถานการณ์ทางการเมืองในเวลานี้ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้อภิสิทธิ์กลับมาเป็นผู้ถือธงฟ้านำพรรคลงสนาม ก็น่าจะทำให้พรรคต่อสู้กับคู่แข่งได้อย่างสูสี แม้ว่าจะไม่อาจทำให้พรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นพรรคการเมืองใหญ่ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่อย่างน้อยในสมรภูมิการเมืองที่หลายพรรคพยายามชูนำผู้นำการเมืองคนรุ่นใหม่ คุณสมบัติและความสามารถของอภิสิทธิ์น่าจะทำให้สามารถต่อสู้ได้อย่างไม่อายใคร โดยเฉพาะในยุคที่เวทีดีเบตเลือกตั้งมีผลต่อการตัดสินใจของประชาชน หากอภิสิทธิ์ตัดสินใจกลับคืนพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาจริงๆ ก็อาจถือเป็นหมากกลยุทธ์ครั้งสำคัญของประชาธิปัตย์ในการฟื้นศรัทธาและเตรียมพรรคสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงในอีกไม่นานข้างหน้า เพราะการเลือกตั้งครั้งใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่เลือกตั้งทั่วไป หากแต่เป็นโอกาสสุดท้ายในการพิสูจน์ว่าพรรคประชาธิปัตย์จะยังมีที่ยืนในระบบพรรคการเมืองไทยอีกหรือไม่ ชื่อเสียงและประสบการณ์ของอภิสิทธิ์ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้มากด้วยประสบการณ์และความสามารถในการอภิปรายในสภา อาจเป็นจุดแข็งที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทั้งฐานเสียงเก่าและกลุ่มประชาชนที่อาจไม่พอใจกับการเมืองของคนรุ่นใหม่ที่มีแนวทางสุดขั้ว อย่างไรก็ดี คำถามสำคัญคือ นายอภิสิทธิ์ยังมีศักยภาพเพียงพอที่จะนำพาพรรคไปต่อสู้กับขั้วการเมืองใหม่อย่างพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาชน ซึ่งกำลังเติบโตทั้งในแง่ความนิยมและความยืดหยุ่นทางกลยุทธ์หรือไม่ โลกการเมืองในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชน ที่ย้ายจากเวทีปราศัยไปสู่โซเชียลมีเดีย การแข่งขันที่เน้นความเร็ว ความเฉียบคม และการตอบสนองต่อปัญหาปากท้องในระดับท้องถิ่น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความท้าทายที่อดีตผู้นำแบบอภิสิทธิ์จะต้องปรับตัวให้ทัน หากต้องการจะนำพรรคไปยืนในจุดที่สามารถแข่งขันกับพรรคอื่นได้อย่างแท้จริง อีกทั้งความเป็นอภิสิทธิ์นั้นเป็นดาบสองคม ในขณะที่หลายคนมองว่าเขาเป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์และมีหลักการ แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่มองว่าเขาคือภาพจำของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่พรรคไม่สามารถเชื่อมต่อกับประชาชนได้อย่างแท้จริง เป็นตัวแทนของชนชั้นกลางเมืองกรุงที่ไม่เข้าใจชีวิตของคนในชนบท หากอภิสิทธิ์กลับมาโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในแนวทางการทำงาน แนวคิด หรือนโยบาย พรรคอาจไม่สามารถเรียกศรัทธาที่หายไปให้กลับคืนมาได้เลย